สุขสบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ครับ พอดีเลยครับพี่น้อง แผ่นหนึ่งเหลือซ้ำนี่ละ <laughs> เหล็กแผ่นหนึ่งเหลือซ้ำนี่แล้วนี่ <laughs> เออตัดได้ลงตัวครับ ลงตัวพอดีเลย อันนั้นแผ่นหนึ่งสามมิล สามมิลเดี๋ยวนี้อยู่หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เออหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแผ่นหนึ่งครับนี่ อยู่บ้านผมเนี่ยอยู่ว่าปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแผ่นหนึ่งครับราคาเหล็ก อันนี้สามมิลครับ สามมิลก็ถือว่าหนาแล้วพี่น้อง จวดแล้วหนามิล เดี๋ยวลูกน้องกำลังไล่เชื่อมต่อให้ครับ หาลองมึงบ่ลองกับบ่รู้บ่ลองกับบ่เป็น <laughs> อืมเชื่อมครับ ใส่ตู้ฟาดคอแบบบ่ต้องใส่แก๊สครับ แต่เชื่อมดีอยู่ครับเชื่อมดีก็ เชื่อมง่ายก็ตู้ไฟฟ้าอยู่ ตู้เชื่อมทูบอยู่ตู้ใหญ่ก็มีอยู่ครับอยู่ทั้งนั้น ก็ใส่ตัวนี้เชื่อมมันก็เชื่อมง่ายครับ ต่อกันก่อนนี้ก็สิไล่ใส่ขาง ไล่เชื่อมแน่นๆแล้วก็เหลือฟังพุ่น แล้วก็สิได้ไล่ ไล่พื้นตัวแน่น แล้วก็สิได้เลาะขางเลาะขางว่าถ้าได้เหมือนครับเลาะได้ครึ่งเดียว แล้วก็สิเลาะออกครับดิ นี่ เอาออกเลยพี่น้อง สองขาง แล้วก็เฮ็ดท้าย เฮ็ดท้ายตัวนี้ท้ายตัวนี้มันหักแล้ว ต้องได้หาเหล็กหนาๆมาดาม เหล็กบ่อึดหรอกครับเหล็กหลายอยู่ ตู้เฮาผมซื้อมาได้สองปีแล้วใส่ดีครับใส่ดี โอเคได้จวดเลย ใส่ดีครับ ขอท่าขอท่า คุ้มค่าอยู่ คุ้มค่าเงินอยู่ สู้ตู้ไปนี่ผมซื้อมาสี่พันกว่าบาท เมื่อลวดไปสิบกว่าโลแล้ว <laughs> สิบกว่าโลยี่สิบโลแล้วนี่โลหนึ่ง กล่องเดียว ก็ถือว่าโอเคครับใส่งานดีใส่งานง่าย ไฟฟ้าครับ พอบบูมุน <laughs> มีซื้อมาไว้สองม้วนนี่น่าจะพออยู่ครับเทปหนึ่งพอพอกับตู้ไฟฟ้าต่อ จวด เสียเสียวมาได้เมื่อวานนี่ทุลักทุเลซะเหลือเกิน <laughs> เครื่องมือขวานมือครับเสียเสียมาหอนยัน <laughs> ขอนมือเสียสิได้มาหอนยัน แผ่นนี้แล้วก็สิทางพุ่นแล้วจังว่าสิอุดหูนี่ครับ รถย้ายไปหน้าบ้านครับ <laughs> ภารกิจนี้แล้วก็ออกลุยรถใหญ่ครับรถพ่วงต่อเฮา เซตสีสมนี่น้องเซตสีสมไว้ เซตสีสมไว้แล้วก็ สิได้ย้ายไปไว้นาพุ่นละคิดว่า ย้ายไปไว้นา เออท้ายนี่ผมสิเลาะออกหมดเลยล่ะ จงตอนนี้ไว้ นั่นไหม เชื่อมด้วยกันเลยตีข้างหลังมันเป็นหลุม มันหลุบลงแล้ว เฮาสิดึงซะเนี่ยครับ อันนี้เอาเทรลเลอร์น้อยห้องมาซื่อเด้อพี่น้องมันบ่แม่นตัวรถเด้ โอ้คันตัวรถเตี้ยปานเนี่ยสบายใจเฉิมเลยนี่ ขึ้นลงนี่ง่ายคัก <laughs> เป็นจั่งนี้ เป็นตาย่างได้มันเตะเตะหัวเสียบบ่
เสียกันจังได
เนี่ยคือหูจงกองแกงๆเถอะ โอ้ย
โอ้ยธรรมดา มือใหม่หัดขับ
<laughs> อ่ะจัดไปว่าว่ากัน ธรรมดาครับ มือใหม่เสีย
ขี้ต้มโอมก็บ่มีหูดอก
<laughs> ฮะ
นี่ดับอ่ะ
ฮะ บ่เอาเสียงลงไอ้ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวตีลิขสิทธิ์ครับฟังเพลงไปนำ ลิขสิทธิ์หลาย อยากให้มันเป็นคู่ใหญ่ๆสิเราต้องแกว่งซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาให้มันถือทางเทิงน้ำทางล่างน้ำทางเทิงน้ำทางล่างน้ำ
โอ้
อิหยัง
ตาดีตัว
บอลมีอันเวตาตัดแสงอยู่เด้ ในเฮียน โอเคโอเค เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ
นี่ภาษาของคน